สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ป้าดาวจะมาแจ้งข่าวสั้นๆนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปนะคะกล้วยทอดของป้าดาวที่เผยแพร่ออกไปนั้นนะคะ ก็มีท่านผู้ชมจำนวนมากได้เข้ามาติดตามนะคะ ได้เข้ามารับชม ป้าดาวก็ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้ก็มีท่านผู้ชมจำนวนมากนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับการเทคนิคการทำกล้วยทอดนะคะ ป้าดาวก็เลยคิดว่า จะนัด ไลฟ์สดนะคะ เพื่อตอบคำถามท่านผู้ชมนะคะ เพื่อที่จะช่วยทำให้ได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าบางทีเนี่ยการโต้ตอบเนี่ย อาจจะทำให้เข้าใจได้ไม่ชัดเจนนะคะ วันพุธคือวันพรุ่งนี้นะคะ เวลาประมาณตั้งแต่20 นาฬิกาหรือเวลาตั้งแต่2 ทุ่มขึ้นไปนะคะคุณผู้ชม ป้าดาวจะนัดไลฟ์สดเพื่อตอบคำถามนะคะ ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ อยากจะ ทำอาชีพนะคะ ขายกล้วยทอดนะคะ ก็เชิญเลยนะคะ เตรียมคำถามนะคะ มีปัญหาอะไรป้าดาวจะ ตอบคำถามนะคะ เราก็จะถามตอบกันแบบสดๆเลยนะคะคุณผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาสงสัยนะคะ ทำแล้วไม่สำเร็จนะคะ หรือว่าทำแล้วมันไม่กรอบนะคะ ก็ พรุ่งนี้นะคะ วันพุธนะคะ ตั้งแต่ประมาณ2 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะป้าดาวก็จะมา ตอบคำถามนะคะ พร้อมทั้งอธิบายนะคะ ก็เชิญนะคะท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ ใครที่ อยากจะ ขายกล้วยทอดนะคะ บางท่านก็อาจจะอยากจะทำทานเอง บางท่านก็อยากจะนำไปประกอบเป็นอาชีพนะคะ วันนี้นะคะก็ มาแจ้งข่าวเพียงแค่นี้ค่ะ ก็พบกันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ